มาเด้อพี่น้อง กินบักแซวเด้อ เด้อจ้าเด้อ บักแซวเด้อ
โอ้ ผู้ต่อยก็มีครับ ผู้ต่อยก็มี ผู้ต่อยก็มี ผู้ขึ้นก็บ่ขึ้นครับ โอ้ย สร้างว่า โอ้ย ดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้ว โอ้ย สดๆ จากต้นเลยครับพี่น้องเอ้ย บักแซวครับพี่น้อง บักแซว <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันครับ ผู้ขึ้นก็ขึ้น ผู้ต่อยก็ต่อยครับพี่น้อง ผู้ถ่ายก็ถ่ายไป เอากับบรรยากาศเนาะ น้ำไหลไปเลยครับ ต้นบ่ใหญ่หรอกครับพี่น้อง ต้นน้อยๆ งานเป็นก็อยู่ทางน้ำนี่พอดีครับ ฝั่งนั้นเป็นหน่วยก็อยู่ทางน้ำ ปล่อยไปก็ตกลงน้ำครับ พุ้น พุ้นก็มีครับ พุ้น หลายต้นครับ อยู่ข้างคลองเลยครับ สดๆ ครับ บักแซว
มาเด้อพี่น้อง กินบักแซวเด้อ เด้อจ้าเด้อ บักแซวเด้อ